อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ย้อนกลับไปในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่แล้วซึ่งยังแข่งขันกันตามปกติมันทำให้เราได้เห็นคุณค่าของผู้เล่นที่ดีที่สุดของแต่ละทีม โอเคมันชัดเจนว่าฟุตบอลเป็นกีฬาประเภททีมที่จะต้องเล่นกัน 11 คนแต่ก็มีไม่น้อยที่แค่องค์ประกอบเดียวก็สามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้เลย หลักฐานเรื่องนี้ถูกเปิดโปงออกมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วกับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อเราได้เห็นแมนซิตี้เดินหน้าครองเกมบุกใส่แทบจะข้างเดียวแต่เหมือนพวกเขาจะขาดบอลสุดท้ายซึ่งนั่นคือเครื่องหมายการค้าของเควินเดอบรอย เมื่อไม่มีดาวเตะเบลเยียมมันก็ไม่มีลูกครอสที่อันตรายลูกผ่านทะลุช่องงามๆทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาจึงเหมือนถูกข้อจำกัดไว้ให้เล่นเพียงเท่านี้แม้จะครองบอลเป็นส่วนใหญ่เหนือแมนยูไนเต็ดได้ก็ตามที ถัดมาในคืนวันจันทร์ที่แล้ว นั่นก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนเมื่อเลสเตอร์สามารถควานหาชัยชนะที่ท่วมท้นที่สุดนับตั้งแต่พวกเขาถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 9-0 วิลเฟร็ด เอ็นดิดี้กลับมามีชื่อเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังหายหน้าไปนาน 8 เกมซึ่งนั่นทำให้พวกเขาคืนฟอร์มเก่งเอาชนะแอสตันวิลล่า 4-0 และเขาก็มีสถิติแย่งบอลกลับมาครองและตัดบอลได้มากกว่าทุกคนในสนาม มิดฟิลด์ไนจีเรียใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการรักษาตัวในช่วงสัปดาห์หลังๆ ซึ่งฟอร์มการเล่นของเขาก็เหมือนกับถูก limit ไว้ในฐานะตัวสำรองในเกมพบกับเวสต์แฮมและนอริชที่แคโรโรดการมาของเขาในเกือบนาทีที่ 70 ดูจะสายเกินไปที่จะสร้าง impact ให้กับทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ทั้งที่กำลังลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนจะพ่ายให้กับว่าที่ทีมตกชั้นไปในที่สุด ย้อนกลับไปในเกมกับเวสต์แฮมเขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลังและทัพจิ้งจอกคว้าชัยนัดแรกในรอบ 3 เกมตั้งแต่บุกไปถล่มนิวคาสเซิล 3-0 ที่เซนต์เจมส์พาร์คนั่นคือการออกสตาร์ตตัวจริงครั้งล่าสุดของเขาก่อนที่จะถึงเกมเมื่อคืนมันเดย์ไนท์ที่ผ่านมา ผลงานที่ห่วยของเลสเตอร์นั้นควบคู่ไปกับการที่พวกเขาไม่มีเอ็นดิดี้ในทีม กับการที่จะต้องไร้ห้องเครื่องไนจีเรียพวกเขาแพ้ทั้งเซาท์แฮมป์ตันและเบิร์นลีย์ก่อนจะเสียแต้มให้กับเชลซีวูฟและแมนซิตี้อีกด้วย สถิติจากออปต้ายืนยันชัดเจนว่าดาวเตะวัย 23 มีความสำคัญต่อทีมของบีรอสมากแค่ไหนโดยพวกเขามีค่าเฉลี่ยชนะถึง 65.2% ในลีกปี 2019-2020 แต่หากไม่มีแล้วตัวเลขนั้นจะลดลงเหลือเพียงแค่ 16.7% เท่านั้น แม้ว่าเขาจะหายหน้าไปจากสนามราวครึ่งโหลแต่จนถึงตอนนี้ก็มีนักเตะแค่ 2 คนเท่านั้นที่มีสถิติแท็กเกิลมากกว่า นั่นก็คือริคาโด เปเรล่าและอารอน วานบิซาก้าเนื่องจากคุณเองก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับและเก่งเรื่องเกมป้องกันคุณจึงอาจคิดว่าปัญหาของทัพจิ้งจอกก็มาจากเกมรับอย่างไรก็ตามผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กว่านี้เมื่อไม่มีเอ็นดิดี้กลับกลายเป็นเรื่องของเกมรุกซะอย่างนั้น ด้วยค่าเฉลี่ยแล้วทัพจิ้งจอกจะเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมเมื่อมีเอ็นดิดี้ในทีมเมื่อเทียบกันแล้วพวกเขาจะเสียเพิ่มอีกเล็กน้อย 1.3 ลูกต่อเกมเมื่อไม่มีเขา แต่ที่น่าตกใจก็คือเลสเตอร์มีค่าเฉลี่ยยิงได้ถึง 2.3 ลูกต่อเกมเมื่อดาวเตะไนจีเรียลงทีม และจะยิงได้แค่ 1 ประตูต่อนัดเท่านั้นหากไม่มี นั่นคือการบ่งบอกได้ชัดเจนว่าการที่มีเอ็นดิดี้ปรากฏตัวอยู่กลางสนามทำให้ทีมมีสมดุลมากขึ้น ขณะที่ฮัมซาชาวดูรีและนอมบลิตเมนดี้ยังเทียบไม่ติด ด้วยความเก่งที่เขาแย่งบอลกลับมาครอง การแท็กเกิลการตัดบอลได้อย่างไม่น่าเชื่อ มันทำให้ทีมมีการครองบอลที่มากขึ้น และมีโอกาสงามๆในการเล่นเกมโต้กลับ การ cover แดนกลางของเอ็นดิดี้ทำให้ยูริติลมองและเจมส์แมดดิสันเล่นได้อย่างอิสระมากขึ้น และทำให้ฮาเวียร์บาร์นเข้ามาอยู่ในเกมมากขึ้น และในที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดจากเจมี่วาร์ดี้อีกด้วย เราได้เห็นถึงความเก่งกาจความฉลาดในการเล่นของแข้งทัพจิ้งจอกมากมายในฤดูกาลนี้ แต่ทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากดาวเตะหมายเลข 25 หลายคนอ้างว่าเอ็นดิดี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่โดนประเมินค่าต่ำกว่าจริงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก แต่จะมีใครดูถูกเขาได้บ้างล่ะ ด้วยฟอร์มและผลงานอันยอดเยี่ยมของเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้ จะดึงดูดความสนใจจากบิ๊กทีมในยุโรปได้อย่างไม่ต้องสงสัย ขณะที่แมวมองทั้งหลายก็คงไม่พลาดที่จะเห็นอิทธิพลอันยิ่งใหญ่ของเอ็นดิดี้ ถ้าทัพจิ้งจอกยังต้องการต่อยอดความสำเร็จในการทำทีมแบบเต็มซีซั่นครั้งแรกของร็อดเจอร์ในถิ่น King Power Stadium งานสำคัญที่สุดของเขาก็คือต้องรั้งเอ็นดิดี้เอาไว้ต่อไปให้ได้